สวัสดีผม WangZiJao และนี่ก็คือฟาร์ม เตาเผาอัตโนมัตินะครับผมก็ประมาณนี้เลยเราก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปตรงนี้ส่วนข้างหลังนี้เนี่ยเราก็มาใส่ของที่เราอยากเผาได้เลยนะครับกดชิปคลิกขวาใส่ไปเลยทุกคนเห็นปะมันจะไหลไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วมากเลยนะจ๊ะโอ้ จุดที่ทุกคนอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดู และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างเครื่องเตาเผาออโต้อัตโนมัตินะครับผมอันนี้แบบพื้นๆนะครับผม ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราวาง chain ไป2อัน1 2แล้วเรามาทางด้านหลังนะครับผมเฮ้ยอันนี้ลอยอยู่เนี่ยมาทางด้านหลังนะครับกดชิปที่ขวาไปที่ chain นะครับผม1อันต่อไปเนี่ยเราก็ กดชิปที่ขวาไปที่ hopper นะครับ ไล่มาอย่างนี้เลยนะครับ ชึบหรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะ ปึ๊บประมาณนี้ แล้วต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยวางเตาเผานะครับ1 2 3แนะนำเป็นเตาเผาไอ้นี่นะครับผมเพราะว่าจะได้แบบ all in one นะครับผมได้ทุกอย่างเลย ชึบประมาณนี้นะต่อไปเนี่ย เราก็เข้ามาด้านในนี้นะครับแล้วกดปึ๊บ1อัน2อันนะครับผมต่อไปเนี่ยเราโดดขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วให้เราเนี่ยกดชิปที่ขวาไปที่ เตาเผาของแต่ละอันเลย นะครับผม ปึ๊บประมาณนี้ ต่อไปด้านบนนี้เนี่ยให้เราวางเรือชึบ นี่นะครับแล้วให้เรามาขยับมาตรงกลางที่สุดนะครับประมาณนี้เลย ชึบนะครับมา ขยับไปปึ๊บนะครับประมาณนี้ตรงกลางที่สุดนะครับแล้วเราเนี่ยทำการ เปิดกล่องนะครับผมเปิดกล่องเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยมันจะหายทีนะครับหายทีแบบคูณ8เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเห็นปะ มันก็จะเข้ามาทุกกล่องนะครับในแต่ละกล่องเนี่ยเราก็ใส่เป็นชาโคได้เลยนะครับผม ชึบประมาณนี้ นี่นะครับผม แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ทำเป็นอย่างนี้นะชึบ ชึบปึ๊บนะครับโดดขึ้นมากดชิปคลิกขวานะครับมันจะเปิดกล่องนะครับผม เราก็ใส่เหล็กอะไรเราจะเผาแล้วก็ใส่นั้นไปนะครับมันก็จะเด้งมาทุกอันเลย ของที่เผาก็จะมาตรงนี้เลยเอาละครับก็ไม่มีเลยนะครับผมก็แค่นี้เลยนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะว่างๆหน่อยก็จะตกแต่งเล่นๆนิดนึงนะจ๊ะโอ้ เอาเลยครับผมก็ตกแต่งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดดูเตาเผาได้ทุกเตานะครับผมประมาณนี้รอบๆเลยเห็นปะ ชึบชึบชึบเห็นปะ ตรงนี้ถ้าไม่สวยก็หันหน้าออกมาแต่ละอันได้เลยนะครับผมมันจะสวยกว่านี้ประมาณนี้ส่วนข้างหลังเนี่ยผมก็ทำเป็น ทางขึ้นนะประมาณนี้เห็นปะกดชิปที่ขวาเปิดกล่องได้เลยประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม